อ่าสวัสดีเรายังอยู่ในเอ่อทางระบบหลังบ้านของ ด็อกเตอร์ Gel อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูถึงเมนูที่เป็นสีเขียวอ่อนแล้วนะฮะสามตัวนี้เป็นเมนูที่สำคัญเหมือนกัน นะเมนูสีเขียวอ่อนเรากดเข้าไปที่การส่งออเดอร์ การส่งออเดอร์ ส่งออเดอร์ก็คือเราจะสั่งซื้อสินค้านั่นแหละนะครับตรงนี้คือชื่อที่อยู่ของลูกค้าที่เราจะส่งให้เขาเนื่องจากอย่างที่อธิบายระบบ ด็อกเตอร์ Gel เป็น Dropship นะ หน้าที่ของตัวแทนเนี่ยคือหาลูกค้านะครับแล้วก็ขอชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของลูกค้ารับเงินจากลูกค้ามานะครับแบ่งส่วนหนึ่งโอนเข้าไปในระบบ ด็อกเตอร์ Gel หรือคุณอาจจะเติมเงินอย่างผมไว้อยู่แล้วเนี่ยผมเติมไว้เนี่ยเลขสวยๆเนี่ยแปดแปดเนี่ยนะครับ ก็ แล้วคุณก็รับเงินลูกค้ามาคุณก็กรอกข้อมูลตรงนี้ส่งวิธีส่งเลือกได้สองแบบก็คือเป็น Kerry ก็ได้ แบบ อี เอ็ม เอส นะฮะซึ่งอนาคตก็อาจจะมียี่ห้ออื่นเพิ่มนะครับ ถ้าในกรณีที่พื้นที่ห่างไกลคำว่าพื้นที่ห่างไกลหมายความว่ามันเดินทางยากเช่นบนเกาะ หรือว่า จังหวัดที่เป็นชายแดนอะไรเงี้ยเคอรี่เขาจะมีอัตราเพิ่มเติมคือเก็บเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะอันเนี้ย รายละเอียดต้องไปดูที่เคอรี่นะครับหรือจะเป็น ซี โอ ดี Cash on Delivery ก็ได้แต่ ซี โอ ดี นี่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะส่วน Kerry ถ้าส่งธรรมดาที่ไม่ใช่พื้นที่ห่างไกลเช่นอยู่ในกรุงเทพสมุทรปราการเอ่อหรือว่า เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ไม่ไม่เสียเงินก็คือส่งฟรีนะครับ สินค้า ด็อกเตอร์ Gel ก็จะมีสองกลุ่มนะตอนนี้ก็จะเป็น ด็อกเตอร์ Gel Original แล้วก็ ด็อกเตอร์ Gel Select นะครับ ไอตัวนี้ดีมากเลยเบรุนะ อ่าแล้วก็ ด็อกเตอร์ Gel Original ก็มีหลายสิ่งนะครับมีหลายสิ่งชีเซนเนี่ยผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เวลาที่เราสั่งออเดอร์ไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างยกตัวอย่างเช่นผมสั่งชิเซนเข้าไปสองอันผมกดสั่งซื้อนะครับ จะเห็นว่ามีข้อมูลตรงนี้มีสองอันแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่คือซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยเขาจะมีของแถมเพิ่มขึ้นมา เราก็กดยืนยันออเดอร์ที่นี่ปุ๊บ นะฮะพอกดแล้วเนี่ยเมนูต่อไปที่ต้องเข้าไปใช้ก็คือสีเขียวเหมือนกัน คือการตัดยอด นะครับตัดยอด ตรงนี้มีอธิบายรายละเอียดนะครับสำหรับมือใหม่ก็ขอแนะนำให้อ่าน สักนิดหนึ่งว่าการตัดยอดเขาทำยังไง ส่วนสำคัญเนี่ยคือจันทร์ถึงศุกร์จะตัดยอดทุกๆตอนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็วันเสาร์ตัดยอดทุกๆ สิบเอ็ดโมงส่วนวันอาทิตย์เนี่ย หยุดนะฮะหยุดวันอาทิตย์ จัดส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีทุกรายการ นะครับยกเว้นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะคือ ซี โอ ดี มีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือว่าอยู่พื้นที่ห่างไกล นะฮะอันนี้ก็คือข้อมูล เดี๋ยวผมต้องต้องปิดข้างซ้ายเนาะเป็นข้อมูลลูกค้า ที่ผมซื้อสั่งไปใน ด็อกเตอร์เจล นะฮะ อย่างอย่างที่บอกคือสั่งสั่งไปเยอะเลย นะครับ เอ่อเวลาที่สั่งไปแล้วเขาก็จะมี tracking number มาให้ เอ่ออันเมื่อกี้ล่าสุดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผม ขอดูใหม่สิ ผมกดส่งออเดอร์ อ๋อเมื่อกี้ไม่สำเร็จเพราะว่ายังไม่ได้กรอกชื่อ ที่อยู่ของลูกค้านะครับสมมุติกรอกมั่วๆไปก่อน อ่า บางอะไรทุกอย่างหนึ่งนะฮะ สมมติกรอกไปก่อน แล้วผมเลือกอ่าทีนี้เลือกฮักแล้วกัน สองอัน กดสั่งซื้อ ฮักเลือกของแถมได้เป็น ด็อกเตอร์โอ กดส่งออเดอร์ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเขาจะขึ้นมาหน้าจอเมื่อกี้นะครับแล้วผมค่อยไปกดที่ตัดยอด เราจะเห็นว่า มีรหัสออเดอร์มาสาม สาม สองซึ่งสามารถกดเข้าไปดูได้ นะก็จะเป็นอันนี้ชื่อผู้ส่งคือผมเองชื่อผู้รับคือ ดี ดี เนี่ยนะกด back กลับไป นะราคา tracking number ตรงนี้มีให้คลิกชำระเงินและยกเลิกนะครับ เวลาที่เราชำระเงินเมื่อเราคลิกปุ๊บเนี่ย จะหักเงินของเราเงินของเราอยู่ไหนมุมบนซ้ายตอนนี้เลขแปดแปดแปดเนี่ยสวยอยู่นะครับเขาก็จะหักเงินไป เงินก็คือตามยอดนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะฮะ หักเงินไป กดชำระเงิน หักเงินปุ๊บ ถ้าเราทำก่อนบ่ายโมงเนาะถ้าเราทำก่อนบ่ายโมงเดี๋ยวบ่ายโมงปุ๊บเขาก็จะระบบก็จะเช็คแล้วก็จะมี tracking number มาให้เราภายในวันนั้น ลูกค้าก็จะได้สินค้าในวันรุ่งขึ้นหรือเต็มที่ก็สองวันนะครับ ถ้าเราทำหลังบ่ายโมง ถ้าเราทำหลังบ่ายโมงนะฮะ ก็ จะได้อีกวันหนึ่ง นะเพราะว่าระบบเขาตัดยอดตอนตอนบ่ายโมง ตรงนี้ถ้าจะเอากดชำระเงินอย่างของผมกดยกเลิกไปก่อนเพราะว่านี่ออเดอร์เนี้ยลองทำดูนะผมกดยกเลิกไป นะฮะ ลบออเดอร์นี้ โอเคข้อมูลถูกยกเลิกแล้ว แล้วก็สุดท้ายคือสีเขียวล่างนะครับรายการจัดส่ง รายการจัดส่ง เอ่อ ควรต้องดู ข้างซ้ายเนาะ อ่ามันก็จะมี tracking number อันนี้คือสิ่งที่เขาส่งแล้วนะครับ อ่ามีรายการจัดส่งที่เขาส่งมาแล้ว นะ นะฮะนี่คือรายการจัดส่งทั้งหมด สามเมนูนี้ คือสามเมนูที่เราใช้ ใช้ใน การส่งออเดอร์ แบบ dropship นะครับ ตั้งแต่การส่งออเดอร์การตัดยอด การจัดการ จัดส่งรายการจัดส่ง บางคนอาจจะบอกว่า ทำไมมันซับซ้อนอย่างนี้อ่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของเงินเนาะ เป็นเรื่องของการหักยอดเป็นเรื่องของการหักเงินเราที่เราฝากเข้าไปเนี่ยไอ้แปดแปดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จึงจำเป็นต้องแยกย่อยออกมาถึงสามเมนู เพื่อที่ให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ไม่มั่วนะฮะคือมันเป็นเรื่องของเงินเป็นเรื่องของที่เราต้องทำบัญชีต้องอะไรกันนะครับ เพราะนั้นการแยกอย่างเงี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูการทำสามเมนูนี้ในมือถือกันนะครับ ไปที่มือถือ โอเคมาดูที่มือถือของผมแล้วนะผมก็ไปที่ส่งออเดอร์นะครับเมนูแรก เห็นไหมมันกระพริบทีนึงผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ผมก็กรอกชื่อ ของ เอ่อลูกค้าเนาะเบอร์โทร แล้วก็ชื่อลูกค้า นะครับแล้วก็ที่อยู่ ตำบล พิมพ์บางเข้าไปสักอย่าง อ่า นะครับ จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยสามารถมี option เพิ่มนะครับคือรับสินค้าเองที่ส่วนกลางก็ได้ส่วนกลางณตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ ในอนาคตอันใกล้เราจะมีส่วนกลางที่กรุงเทพเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับ เดอะมอลล์บางกะปิเนาะ แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศก็ส่งได้นะครับ ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยส่งได้ณตอนนี้ก็ส่งได้ที่ South Korea สิงคโปร์จีน สวิตเซอร์แลนด์รัสเซียแล้วก็ไต้หวันนะฮะ แต่การส่งต่างประเทศก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะก็เป็นส่งแบบไปรษณีย์นะฮะพัสดุลงทะเบียนต่างประเทศนะครับ ผมเป็นลูกค้าในประเทศตามปกตินะฮะ ตรงนี้อธิบายไปแล้วเนาะ ส่งแบบเคอรี่ ปกติจะไม่เสียเสียค่าจัดส่งเพิ่มเนาะไม่เสียนะครับ ยกเว้นเป็น ซี โอ ดี หรือว่าพื้นที่ห่างไกลก็เสีย ตรงนี้เราก็ระบุสินค้าว่าเราอยากได้ตัวไหน ผมเอา Hair Tonic บ้างอ่ะ นะฮะ ก็ได้ Hair Tonic ออกมา แล้วผมก็กดบวกซื้อสองอันผมกดสั่งซื้อนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน Hair Tonic คือซื้อ สองแถมหนึ่งนะฮะแล้วผมก็จะกดยืนยันออเดอร์สีเขียวข้างล่าง นะครับ อ๋ออีกอันนึงที่ลืมพูดไปคือ ตรงนี้มันจะเป็นราคาต่อหน่วยเนาะก็คือราคาปลีกกับราคาส่งนะครับก็ต้องมาเป็นสมาชิกก่อนแหละถึงจะ ได้สิทธิ์ตรงนี้นะฮะอ่ะกดยืนยันออเดอร์ไป เมื่อกดยืนยันออเดอร์ปุ๊บ ไม่ผ่านเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมดูหน่อย อ๋อ ต้องมีความยาวมากกว่าห้าตัวอักษร คือมั่วมั่วมั่วสั้นไปก็ไม่ได้นะฮะอ่ะกดยืนยันออเดอร์ อ่ะผ่านแล้ว นะครับผ่านแล้ว หลังจากที่ยืนยันออเดอร์ผ่านแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ตัดยอดนะครับก็คือ ออเดอร์เมื่อกี้เราก็จะตัดเงินตรงนี้ก็เหมือนเดิมเขาก็จะอธิบายว่า รายละเอียดการตัดยอดคืออะไรเอ่อตัดยอดจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยส่ง อี เอ็ม เอฟ ฟรีทุกรายการ นะแล้วก็มาดูยอดของเราเนี่ย G H H S ส ส อะไรเนี่ยนะฮะ กดชำระเงินสีเขียว หรือยกเลิกสีแดงนะครับอันนี้หลังจากที่เราสั่งของแล้วเราก็ต้องกดตัดยอดเขาก็จะไปตัดเงินของเรา นะตอนนี้ผมยกเลิกไปก่อนนะครับ เอาล่ะแล้วก็ไปที่เมนูสีเขียวคือการรายการจัดส่ง อีกทีหนึ่ง สำหรับรายการจัดส่งเนี่ยเราก็เลื่อนมาดูข้างล่าง นะ อันนี้คือข้อมูล ที่จัดส่ง tracking number เนี้ยเราสามารถที่จะ copy นะฮะ แล้วก็เลือกคัดลอก ส่งมาให้ลูกค้าได้ว่าสินค้าเนี่ยกำลังเดินทางอยู่ตรงไหนแล้ว เวลาที่ลูกค้าจะใช้ tracking number เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เข้าแอปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเข้าแอป ของผมจะ โหลดมาแล้วนะครับ แอปของ Kerry อยู่นี่ Kerry Express นะครับ แล้วผมเอา tracking number เมื่อกี้วางเข้าไป paste ผมกด search นะฮะ นี่คือข้อมูล นะครับ ว่าส่งถึงไหนแล้วส่งยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกมากเลยก็คือให้ลูกค้าไปโหลดแอป ตัวนี้เพิ่มแอป Kerry นะครับ Kerry Express สีส้มตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ไปโหลดเพิ่มนะ โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือทำจากมือถือนะ สำหรับสามปุ่มสีเขียวที่เกี่ยวข้องกับการสั่งออเดอร์ส่งออเดอร์ของเรา ครับผมสุดท้ายเดี๋ยวเมนูนี้จะสอน สองปุ่มที่เหลือนะครับ